เริ่มแล้วครับ ตามองครับ ตั้ม โอ้ ขึ้นครับ ขึ้น โอ้ สบายครับ สบาย แจ๋ว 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 โอ้ เป็นน้ำเลยครับ เป็นน้ำเปื่อยเลยครับ โอ้โห ขึ้นครับ นี่กันตกครับเปิ้น โอ้ เก็บทางพอดีครับ โอ้ เป็นน้ำครับ โอเคครับ ฝากกดตามช่อง